บ่ฮู้ที่แรกลงรถตู้มา
บ่รู้ อืมบ่รู้
งงสูงท่วมเพียเอ๊ะมาคือเคยเห็นหน้าแท้นะ
เออเอาบ่รู้ว่าว่าท่านกรสิมาเออ
บ่ แต่ว่าแต่ว่าบัดตอนลงรถแปลกใจอยู่ว่าคือเคยเห็นหน้า
ครับ
รู้สึกก็ไม่พอใจแหละค่ะแต่ทำอะไรไม่ได้
อืม
ค่ะก็แกมาแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าแกมาแกก็บ่ได้เว้าอิหยังมากมายคือมีแต่ผู้ใส่ใส่แกล่ะนะ
อืม
มีแต่ผู้ว่าแกก็ว่าตอบว่าไม่รู้ไม่รู้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นครั้งแรกที่ลงมาอยู่กับคนเสื้อแดงมาถามความเป็นอยู่ว่าที่แรกเพิ่นว่าคนเสื้อแดงเป็นคนเพิ่นก็เว้าออกมาอยู่ว่าเป็นคนโหดเหี้ยมกับคณะเพิ่นที่มานำกันล่ะค่ะเพิ่นว่าทำนองนี้แต่มาดูแล้วคนเสื้อแดงเป็นคนใจดีแกก็ว่าอยู่
ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ
<laughs> ก็ธรรมดาแหละแต่ว่าใจเรามันหึมๆอยู่แล้วค่ะจะทำอะไรออกไปก็เนาะจะเป็นการบ่ดีกับหมู่บ้านเฮากับรัฐบาลกับเสื้อแดงนำค่ะนั่นล่ะเพราะว่าทางอื่นเขาสิหึมๆแต่ว่าขอนแก่นเฮานี่อยากอันนี้จักหน่อยอยู่ค่ะก็ก็มีอีก
อืม
เอาคืนให้ซะก็ดีเนาะ
ตอนหนึ่งอยู่ค่ะเขามาสัมภาษณ์ว่าคิดอันคิดจั่งใดกับพ่อใหญ่ทักษิณล่ะไปจั่งใดไปกัมพูชาค่ะได้
อืม
โอ๊ย
เงินไสไปนี่เขาก็ถามเนาะค่ะแต่เขาสิเขาสิลงบ่ลงค่ะ
อืม
ไปจั่งใดไปกัมพูชาก็เลยว่าจกกระเป๋าเจ้าของล่ะค่ะบ่มีหน่วยใดมาช่วยก็คือไปด้วยใจค่ารถค่าหยังก็ไปเองค่ะไปหาพ่อใหญ่ทักษิณเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เข้ามาก็เลยว่าตอนให้ให้ให้วกคืนไปแล้วถามท่านกรคืนอยู่
อืม
คือว่าท่านกรพลัดพรากจากลูกจากเมียท่านจะคิดจั่งใดอันนี้คือเกิดเลยเกิดเป็นความรักความสงสารเว้าแล้วก็ขนคิงลุกเนาะค่ะขนคิงลุกอีหลีเอาออกจากใจค่ะท่านกรสิคิดจั่งใดในเมื่อท่านกรพลัดพรากจากครอบครัวความรู้สึกสิเป็นจั่งใดนั่นล่ะค่ะคนประชาชนซุมจั่งมีจั่งมีเสื้อแดงว่าเห็นอกเห็นใจท่านตอนสมัยท่านกรนี่เป็นรัฐบาลน่ะ
สงสาร
อืม
ประชาธิปัตย์ท่านกรออกมาเบิ่งคนชุมนุมเสื้อแดงบ่
อืม
แม่ถามจั่งซี้เลย
ครับ
คันเขาอัดไว้เขาเข้าไปเปิดเขาก็สิเปิดให้กันฟังจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ
อืม
ว่าใจเนาะใจอีหลี
แล้วเพิ่นตอบอิหยังครับ
ผมไม่รู้
ไม่ต้องว่าบ่รู้บ่
บ่รู้
ค่ะก็บ่เว้าอิหยังมากมาย
รู้อย่างเดียว
อืม
เออก็ตอบแค่นั้นก็เลยว่าจั่งหมู่แม่ไปผ่านฟ้าราชประสงค์นี่ไปไปหยังจั่งไปฆ่าประชาชนจั่งซี้
ครับ อื ม
หมู่แม่ไปเรียกร้องให้ยุบสภา
ครับ
คันท่านหมู่ท่านอยากเป็นรัฐบาลนี่เว้าจั่งซี้เลย
ครับ
คันหมู่ท่านอยากเป็นรัฐบาลนี่เป็นหยังจั่งบ่ให้ประชาชนเลือก
ครับ
เป็นหยังจั่งให้ไปตั้งกันอยู่ค่ายทหารเขาก็ว่าไม่รู้
เออ
มีแต่ว่าบ่รู้บ่รู้อย่างเดียว
<laughs> ผมไม่รู้ เออตอบว่าไม่รู้อย่างเดียวเพราะว่า
บ่รู้ อืม
ถ้าเขาสิพูดอิหยังนี่มากมายก็
ครับ
เขาย้านเพราะว่าอีกสี่ห้าคนนี่สิเว้าเสียงเดียวกันเลย
ว่า
พวกท่านนี่เป็นหยังจั่งฆ่าประชาชนจั่งซี้แหมค่ะนี่ล่ะ
อืม
อันตอนตอนแกจะกลับแกก็มานั่งอยู่นี่แม่ถ่ายรูปแม่ก็ใส่ปกติเสื้อพ่อทักษิณเพิ่นสิมีฝ่ายแล้วปกติแม่สิบ่ค่อยนุ่งนะแม่สิมีเสื้อแดงเป็นอิหยังแหน่ล่ะไปผ่านฟ้าราชประสงค์บัดนี้แม่เลยนุ่งมาพอดีมื้อนั้นแม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ถ่ายรูปบ่กล้าออก
แต่เสียพ่อใหญ่ทักษิณนั่นล่ะ
Facebook เลยนะ <laughs> เฮ็ดจั่งซี้เลยก็ก็นั่งนั่งนั่งเรียงกันล่ะค่ะ
เอาเฮาถ่ายจั่งซี้เพิ่นบ่ให้ออกเพิ่นบ่ออกแต่เนาะ
บัดนี้เพิ่นก็ถ่ายเพิ่นเลยไปถ่ายท่านั้นที่บ่ได้เฮ็ดมือ
เร่งเรื่องอยู่พุ่นล่ะพากันโสกัน
ตอนที่มอบสาดเนาะค่ะเพราะว่าตอนแรกอีหลีก็นึกว่าหน่วยงานจากเสื้อแดงเราต่างชาติเพิ่นสิมาดูแลความเป็นอยู่แม่นบ่ค่ะ จั่งได้เตรียมสาดที่แม่บ้านเราทอทอกันน่ะค่ะก็มาไว้พอดีเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยซื้อค่ะซื้อผืนละพันค่ะบ่แม่นแม่นว่ามอบให้ซื่อซื่อ
อืม อือฮึ
ค่ะ เพิ่นซื้อก็เลยก็เลยยื่นให้กันเพิ่นก็เลยถ่ายรูปออกออกมานี่ล่ะค่ะ
อืม ครับ
จักสิว่าจั่งใดเนาะ
<laughs>
ให้ว่าคันเขาเปิดดูแล้วเขาเขาสิกล้าลงบ่ประชาธิปัตย์นี่ว่าการที่เขามานี่ว่าหมู่แม่แม่นี่เว้าจั่งใด
ว่าไทยอยู่ในใจเสมอ
อืม
มีแต่ด่าเขาแล้วก็ยกย่องนายกทักษิณเนาะ ค่ะก็อยากมีก็อยากฝากอยู่ค่ะคันคันท่านเป็น มนุษย์อีหลีแบบมีความยุติธรรมแล้วก็มีความ
ถ้าสิไปเว้าอั่น
อันนี้อีหลีอย่าสิไปกระจายเรื่องเรื่องที่บ่บ่บ่แม่นที่หมู่แม่เว้านั่นน่ะค่ะเพราะว่าเรื่องสาดคือกันเพราะว่าท่านซื้อเราก็ต้องขายค่ะคัน อยากให้หมู่ประเทศชาติเรานี่อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็บ่ให้มีความ อันเนี้ยอย่าสิไป แปลงแม่นบ่
โอ้ยขี้ตั๋ว ตั๋วทั้ง <laughs> อยากให้กลับคืนมาอีกเด้อคุณกรณ์เนี่ย สิซี้หน้าถาม
มันสิเป็นจั่งใด